สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับน้องหนึ่งชาแนลกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งก็จะขอพาเพื่อนๆเข้าครัวไปทำเมนูง่ายๆทานกันนะคะ วันนี้หนึ่งก็จะขอทำปลานิลนึ่งใส่ผักเยอะๆกับน้ำพริกแจ่วอร่อยๆจ้า วันนี้ที่หนึ่งได้ทำเมนูปลานึ่งนะคะ เป็นเพราะว่าทางบ้านแม่สามีนะคะ เขาส่งผักมาให้จำนวนมากๆเลยค่ะหนึ่งลังเต็มเลยค่ะทุกคนก็เขาก็จะมีทั้งขิงอ่อน แล้วก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีมะเขือเปราะ แล้วก็จะมีผักต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ส่วนปลานิลนะคะหนึ่งก็จะไปซื้อมาจากที่ตลาดค่ะ อันนี้เขาไม่ได้ส่งมานะคะ ส่งมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะเน่าเสียซะก่อน นี่จ้ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกล่องผักนะคะ ที่แม่สามีส่งมาให้นะคะ ส่งมาจากอำนาจเจริญมาถึงสมุทรปราการก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 วันค่ะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นต้นข่าอ่อนที่แม่สามีเขาลอก ส่วนที่แก่ออกมาให้จนหมดแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะหนึ่งมาถึงไม่ต้องแกะเลยนะคะ เห็นแม่สามีบอกว่าลูกชายเขาชอบกินมากๆ หนึ่งก็จะนำเขามาต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนกว่าต้นข่าอ่อนของเราจะสุกนะคะ พอเราต้มข่าอ่อนของเราจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งก็จะตักเขาออกลงมาใส่จานพร้อมทานแบบนี้เลยจ้าสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ ที่ยังไม่เคยทานต้นข่าอ่อนนะคะ แนะนำเลยจ้า หลังจากนั้นหนึ่งก็จะไปทำน้ำพริกแจ่วกันค่ะ หรือว่าน้ำจิ้มเอาไว้สำหรับกินกับปลานึ่งของเรานะคะสำหรับน้ำพริกแจ่วของหนึ่งนะคะ ก็จะใส่กระเทียมลงไปด้วย แล้วก็พริกแดงจินดานะคะตำเขาให้พอหยาบๆหรือว่าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะเพื่อนๆ และก็ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ อันนี้หนึ่งก็จะกะเอานะคะทุกคน บีบมะนาวลงไปนะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็บีบตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วหนึ่งก็จะตามด้วยผงชูรสตบท้ายนะคะ แล้วหนึ่งก็จะคลุกเคล้าหรือว่าโขลกเขาเล็กน้อยให้เขาเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะหนึ่งก็จะตักเขาออกจากโครกนำมาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วหนึ่งก็จะไปหั่นต้นหอมผักชีโรยลงไปในถ้วยแบบนี้เลยนะคะ แล้วหนึ่งก็จะเติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อย แล้วก็น้ำต้มสุกลงไปด้วยนะคะ เมื่อเราทำน้ำพริกแจ่วของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งก็จะไปทำการนึ่งปลานิลต่อค่ะสำหรับปลานิลที่หนึ่งนำมานึ่งนะคะ จะอยู่ที่ขนาด 1.2 โลนะคะหนึ่งก็จะให้ทางร้านนะคะ หั่นเป็น 3 ชิ้นต่อ 1 ตัวแบบนี้เลยนะคะสำหรับมะเขือเปราะนะคะ ก็จะเป็นมะเขือที่แม่สามีส่งมาให้นะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว อันนี้ก็เป็นแม่สามีส่งมาให้นะคะ ผักเราสามารถนำไปนึ่งทีหลังได้นะคะ แต่สำหรับหนึ่งนะคะก็คือจะนึ่งรวมไปพร้อมกับปลาเลยจ้า ผักทุกอย่างที่หนึ่งนำมาปรุงอาหารนะคะ หนึ่งก็จะล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมาปรุงเป็นอาหารจ้า ปลาที่หนึ่งนึ่งไว้นะคะ เขาก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งจะใช้เวลาในการนึ่งปลาโดยประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นปลานิลเขาก็จะสุกง่าย ส่วนผักที่หนึ่งใส่ลงไปก็สุกแล้วเหมือนกันนะคะ หนึ่งก็จะตักถั่วฝักยาวแยกออกไปใส่จานไว้นะคะ สำหรับมะเขือและปลานิลหนึ่งก็จะนำเขามาไว้รวมกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมนูมื้อเย็นของหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งก็จะขอตัวไปทานข้าวมื้อเย็นก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหนึ่งชาแนลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ